จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีการประชุมเพื่อที่จะชี้แจงและก็สั่งการเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล ผนวกกับข้อมูลด้านความมั่นคง เพื่อที่จะให้ทางกอรมนจังหวัดสุรินทร์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำไปขยายผลกับส่วนราชการอื่นๆ เพื่อที่จะร่วมกันบูรณาการเฝ้าระวังและก็แก้ไขปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ค่ะ โดยทางกอรมนจังหวัดสุรินทร์โดยมีทางพันเอกจิตรกรจันทร์สว่าง รองผอ.กอรมนจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายทหาร พร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมให้การต้อนรับพลโทชนินทร์ สิงห์นาถนิติรักษ์ผอ.สปปสามกอรมน และก็คณะในโอกาสเดินทางมาราชการตามแผนงาน โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการตรวจสอบวิเคราะห์และก็ประเมินค่าพื้นที่เสี่ยง ด้านอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่ โดยการประชุมในเทื่อนี้ก็เพื่อที่จะหารือชี้แจง และก็สั่งการเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล ผนวกกับข้อมูลด้านความมั่นคง เพื่อให้กรมนจังหวัดสุรินทร์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปขยายผลกับส่วนราชการอื่นๆ เพื่อที่จะร่วมกันบูรณาการเฝ้าระวัง และก็แก้ไขปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ อย่างเช่นการลักลอบหนีเข้าเมือง การลักลอบขนสินค้าหนีภาษี การลักลอบนำเข้าสารตั้งต้นยาเสพติด ภัยคุกคามทางไซเบอร์ทางออนไลน์ และก็การก่อการร้ายหรือว่าความบ่สงบในพื้นที่ โดยมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองค่ะ